สวัสดีครับเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่อง Origami Zoo กันนะครับ สำหรับ Origami Zoo ก็คือเป็นการพับสวนสัตว์ พับสัตว์ของเรานั่นเองนะครับ อุปกรณ์สำหรับการพับนะครับ เรามีอะไรบ้าง นะครับ เด็กๆ อันดับแรกนะครับก็คือกระดาษที่เราจะใช้ในการพับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษโปสเตอร์สีบางนะครับ กระดาษ เอ สี่ ของเรา ที่เหลือใช้นะครับ หรือเป็นกระดาษสีก็ได้นะครับ แต่จะต้องมีความบางนิดนึงนะครับ อย่าไปแบบหนานะครับ เพราะว่าจะ ทำให้การพับของเรายากนะครับ กรรไกรหรือคัตเตอร์ไว้สำหรับตัดนะครับ กรรไกรหรือคัตเตอร์สำหรับตัดนะครับ เป็นของมีคมนะครับ เด็กๆควรใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ไม้บรรทัดสำหรับ ช่วยในการ ฉีกหรือวัดนะครับ แล้วก็แบบนะครับ แบบที่เป็นหนังสือพับ เด็กๆจะดูจากหนังสือหรือคู่มือพับกระดาษ ก็ได้นะครับ หรือเด็กๆจะศึกษาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ก็จะมีวิธีการพับและรูปแบบการพับให้เด็กๆอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ครูจะฉีกกระดาษ ด้วย ไม้บรรทัดนะครับ เพื่อให้เป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยม เด็กๆก็ทำเหมือนกันครับ นะครับ พับ ดูที่ปลายนะครับ แล้วก็ที่ฐานให้เสมอกันนะครับ แล้วเด็กๆก็ค่อยๆรีดนะครับ ค่อยๆรีดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พับเหมือนเดิมครับ ใกล้เคียงนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะฉีกนะครับ เด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับ กด ตรงช่วงที่เราพับไว้ตรงนี้นะครับกดให้แน่นๆนะครับ แล้วเวลาฉีกนะครับเด็กๆจะฉีกเข้าหาด้านในนะครับอย่าอย่าฉีกตรงนะครับเพราะว่าบางทีมันจะ ทำให้กระดาษเราขาดในส่วนที่เราไม่ต้องการได้นะครับ เรากดเข้ามาข้างในครับค่อยๆดึงนะครับเด็กๆค่อยๆดึง เห็นไหมครับดึงเข้ามากดไม้บรรทัดให้แน่นๆนะครับ เราค่อยๆดึง เห็นไหมครับเราก็ได้ สี่เหลี่ยม จัตุรัสตามแบบที่เราต้องการได้นะครับโดยใช้ไม้บรรทัดนะครับ เมื่อเด็กๆเรียนรู้วิธีการฉีกกระดาษหรือ ทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะครับ ต่อไปครูจะสาธิตในการพับนะครับพับสัตว์ ครูจะสาธิตในการพับนกนะครับ ซึ่งรูปแบบสัตว์จะมีเยอะนะครับเด็กๆก็ ไปดูแบบหรือศึกษาแบบในอินเทอร์เน็ตหรือในหนังสือได้ตามที่เด็กๆชอบนะครับจะมีรูปสัตว์ ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกครูก็จะพับเป็น เพื่อให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับ เห็นไหมครับครูจะปล่อย ให้ตรงปลายแหลมเท่ากันนะครับแล้วค่อยๆรีดนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับครูจะใช้ไม้บรรทัดในการฉีกนะครับ เด็กๆเห็นรอยพับตรงนี้ใช่ไหมครับรอยของกระดาษ นะครับครูจะใช้เป็น แนวของไม้บรรทัดสำหรับในการกดของเรา อย่าลืมนะครับกดไม้บรรทัดให้แน่น ฉีกกระดาษยังไงครับเข้าหาด้านในนะครับแล้วค่อย ฉีกนะครับ เมื่อเราได้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ การพับที่สำคัญที่สุดก็คือรอยพับนะครับเราจะใช้รอยพับตรงนี้ เป็นจุดสำคัญนะครับในการพับ สัตว์ต่างๆ ขั้นต่อไปขั้นต่อไปนะครับเด็กๆก็พับอีกครึ่งหนึ่งด้านหนึ่งเหมือนกันครับ เด็กๆเห็นไหมครับ จะมีรอยพับอยู่ นะครับ ทีนี้เราจะขั้นตอนต่อไปที่จะพับนกเมื่อเด็กๆพับมาเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เด็กๆ พับเข้ามาข้างใน นะครับ ช่วงที่พับเข้ามาข้างในตรงนี้มันมีเทคนิคหลายรูปแบบนะครับ บางคนอาจจะพับแบบตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อให้เป็นรอยนะครับ บางคนอาจจะพับเลยก็ได้นะครับ ควรจะแบบเอาแบบนี้ดีกว่าจะเด็กๆจะได้เห็นเป็นรอยพับนะครับ ต้องสอนด้านเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราจะพับนะครับ โดยใช้เห็นไหมครับ ด้านในตรงนี้พับมาให้มันเท่า นะครับเห็นไหมครับ พับเข้ามาเลยนะครับ จากที่เรารอยพับไว้ นะครับ แล้วก็พับมาด้านนี้ นะครับแล้วเด็กก็รีดนะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับรอยพับตรงนี้นะครับ เด็กๆนะครับ อ้าออกแล้วก็ดันตรงนี้เข้ามา เห็นไหมครับ เราก็พับย้อนลงมา ตามรอยพับเก่าของเรา นะครับแล้วค่อยกด เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเด็กๆพับได้แบบนี้แล้วครับต่อไปนะครับเราจะพับขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้เด็กๆนะครับ เห็นรอยตรงนี้ไหมครับเราจะพับกระดาษ เข้าไปข้างในให้เท่ากับตรงที่เป็นรอยตรงนี้นะครับ ดูนะครับ พับแล้วเด็กๆค่อยๆไล่ไปนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ เมื่อเราไล่มาได้ระยะ ลักษณะแบบนี้นะครับ เด็กๆลองกดดูแล้วก็ เห็นไหมครับ ไล่ด้านนี้นะครับ ด้านหลัง เมื่อเราได้แล้วเราลอง พับตรงนี้ลงมา เด็กๆนะฮะ ปลายจะให้มันแหลมเท่ากันก็คือค่อยๆกดลงนะครับ ถ้ากระดาษของเด็กๆมีความแข็งก็จะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้ากระดาษมีความอ่อนก็จะง่ายนิดนึง อ่า เห็นไหมครับ เวลาเราพับลงมาปลายจะแหลม แล้วเราค่อยกดนะครับ เด็กๆค่อยกดนะครับ แล้วก็รีด อ่า เมื่อรีดได้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เด็กๆก็กลับด้าน ทำเหมือนกันครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบ เมื่อตึงแล้วเราก็ค่อยพับไล่ด้านหลังนะครับ นะครับ เด็กๆก็รีดให้เรียบนะครับ ทั้งสองด้าน เมื่อเด็กๆได้พับได้แบบนี้นะครับ เด็กๆเห็นไหมครับ จะมีตรงรอยพับด้านนี้นะครับ ทั้งสองด้าน เราพับ แบบนี้นะครับ เข้ามาให้ถึงตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วเด็กๆก็ รีดให้เรียบนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ เด็กๆทำทั้งสองด้านครับ เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เด็กๆก็พับจากด้านนี้เห็นไหมครับเราจะมีด้านที่พับ นะครับเราพับจากเมื่อกี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราพับขึ้นมาเลยครับ พับตรงที่เราพับเข้าหากัน นะครับแล้วเด็กๆก็ กดนิดนึงนะครับรีดกระดาษให้เรียบ สำคัญมากนะครับในการพับ เมื่อเราได้พับมาแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพับด้านนี้ เข้ามานะครับ เด็กๆพับมันไปให้สุดเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน เมื่อเด็กๆได้แบบนี้นะครับ เราจะพับด้านนี้เข้ามาหากันนะครับเห็นไหมครับ เด็กๆก็พับเข้ามาหากัน แล้วเด็กๆลองกางปีกดูครับ ถ้ากางออกมาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับตรงปีกเห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราถือว่า นกเราจะเสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าเด็กๆ กางผิดที่นะครับ มากางด้านนี้ออกแล้วเด็กๆกางออก เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแปลว่าเรา คลี่หรือ พับอีกด้านหนึ่งผิดนะครับเราก็แค่กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็พับมาอีกด้านหนึ่ง แล้วลองคลี่ดูครับ นี่ครับ เราก็จะได้ นะครับ ถ้าเด็กๆต้องการให้ตัวอ้วนๆเด็กๆอาจจะกดหรือเป่าด้าน ตรงท้ายก็ได้นะครับ เมื่อเราได้แล้ว เราก็ทำการพับหัว นกนะครับ หัวนกการพับหัวนก เด็กๆพับแบบนี้ครับ พับกระดาษลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ พับแบบนี้ก็ได้เป็นหัวนกของเรานะครับ เรียบร้อย เด็กๆถ้าต้องการขนาดใหญ่เด็กๆก็ทำสี่เหลี่ยมที่เราพับเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับ ที่เราพับเริ่มต้นตั้งแต่แรกให้มีขนาดใหญ่นะครับแต่ถ้าต้องการตัวเล็กเด็กๆก็ ลดขนาดลงมาให้มันมีขนาดเล็กลงนะครับ นกเราก็จะมีไซส์ที่แตกต่างกันนะครับ นะครับ เมื่อเด็กๆพับเสร็จแล้วนะครับ เด็กๆอาจจะพับ หลายๆตัวนะครับ อาจจะมีขนาดแตกต่างกันหรือเท่ากันแล้วแต่นะครับ หรือเด็กๆอาจจะพับเป็นสัตว์ชนิดอื่นนะครับ เพื่อ ให้มีรูปแบบของสัตว์ต่างๆนะครับ ให้หลายๆชนิดนะครับ เพื่อเตรียมไว้ในการที่เราจะจัด เป็นส่วนของเราต่อในคลิปครั้งต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเด็กๆสนใจ ว่าเราจะพับแบบไหน สัตว์แบบไหนบ้าง เด็กๆสามารถ ไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ วิธีการพับสัตว์ต่างๆนะครับ มีให้ในเด็กศึกษาได้นะครับ